ครั้งที่สองร้อยยี่สิบเก้า
ผู้ที่จะพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรกได้นั้นคือผู้ที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้ว เพราะฉะนั้นตราบใดที่ท่านยังเจริญสติปัฏฐาน ยังไม่สมควรแก่เหตุที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมก็ย่อมยังมีโอกาสที่จะไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก และก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่น่าจะเกรงกลัวแต่ว่าเป็นเรื่องที่ควรกลัวจริงๆเพราะเหตุว่าถ้าท่าน เกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกแล้วไม่มีโอกาสจะเจริญกุศลเช่นสติปัฏฐานเลย คำอธิบายความหมายของอบายทุคติวินิบาตนรก ในมโนรถปุรณีซึ่งเป็นอรรถกถาของอังคุตตรนิกาย มีข้อความอธิบายว่า อบาย ได้แก่นรกดิรัจฉาน เปตวิสัยคือเปรตและอสุรกาย จริงอยู่ทั้งหมดนี้เรียกว่าอบายเพราะไม่มีความเจริญ เรียกว่าทุคติเพราะเป็นทางแห่งทุกข์ เรียกว่าวินิบาต เพราะคลาดจากความพอกพูนขึ้นแห่งความสุข ภพนี้เป็นมนุษย์ ไม่ใช่อบายภูมิไม่ใช่ทุคติไม่ใช่วินิบาตไม่ใช่นรกแต่ว่าถ้าเป็นอบายภูมิแล้วไม่มีความเจริญของกุศลธรรมที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้นไม่มีในภูมินั้น และก็เป็นทุคติด้วยเพราะเหตุว่าเป็นทางแห่งทุกข์เป็นวินิบาตเพราะคลาดจากความพอกพูนขึ้นแห่งความสุข ถ้าในสุคติภูมิเช่นมนุษย์และสวรรค์ ก็จะมีการพอกพูนของความสุขทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ตามที่ท่านผู้ฟังก็ได้ประสบอยู่ แต่ถ้าเป็นภูมิต่ำเช่นอบายภูมิทุคติวินิบาตนรก จะไม่เป็นอย่างนี้เลย ภูมินรกที่ทุกท่านทราบว่าเป็นภูมิของการทรมานเป็นผลของอกุศลกรรม ถ้าผู้ใด จุติจากโลกนี้ไปเกิดในนรกถึงแม้ว่าผู้อื่นจะกระทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้ท่านได้พ้นจาก การที่จะต้องรับผลของกรรมในนรกได้ นี่ก็เป็นเรื่องซึ่งไม่ไกลนะคะ ใกล้ แต่ว่าไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่จะไปสู่ภูมิไหน เพราะฉะนั้นเรื่องของความเห็นถูกเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเหตุว่า ถ้าท่านผู้ฟังมีความเห็นถูกก็จะเป็นหนทางที่นำท่านไปสู่สุคติ ไม่ใช่อบายไม่ใช่ทุคติไม่ใช่วินิบาตไม่ใช่นรก ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบแปดมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมะอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ก็เพราะเหตุว่า เป็นเครื่องที่จะทำให้ท่านผู้ฟังเจริญสติปัฏฐาน มีวิริยะมีฉันทะมีศรัทธาไม่ทอดทิ้งการที่สติจะระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แม้ชั่วขณะเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆซึ่งท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะระลึกตรงลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมได้และก็เพิ่มความรู้ละเอียดขึ้นในสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏตามความเป็นจริง ถ้าสติระลึกท่านจะรู้จักสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏเพราะเหตุปัจจัยตามความเป็นจริงละเอียดขึ้นจริงๆมีท่านผู้ฟังที่สนทนาด้วย ซึ่งแต่ก่อนนี้ท่านก็ไม่เคยทราบเลย ว่าอกุศลธรรมที่ท่านสะสมมานั้นมีอะไรบ้าง ท่านก็กล่าวว่าท่านไม่มีริษยา เพราะเหตุว่า ความริษยาของท่านคงจะไม่รุนแรงถึงกับปรากฏให้เกิดเป็นสภาพความเดือดร้อนของจิต แต่ว่าเมื่อท่านเจริญสติปัฏฐานแล้วท่านกล่าวว่าท่านมีไม่ใช่ไม่มี ผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน รู้จักสภาพธรรมะที่เกิดกับท่านตรงตามความเป็นจริง ไม่เท็จและก็ไม่หลอกลวงด้วย เพราะเหตุว่าเวลาที่ลักษณะของริษยาเกิดขึ้น คือความไม่พอใจในสมบัติจะเป็นลาภสักการะจะเป็นวรรณะจะเป็นคำอนุโมทนาของบุคคลที่มีต่อบุคคลที่ท่านไม่พอใจ และก็สามารถจะสำรวจตรวจรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นถูกต้องว่าริษยานั้นมีสมบัติของผู้ที่ท่านไม่พอใจ ผู้ซึ่งไม่เป็นที่รักของท่านเป็นสมุฏฐาน และรู้จริงๆว่าถ้าเปลี่ยนความไม่พอใจบุคคลนั้น เป็นความเมตตาริษยาจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าลักษณะของริษยาที่เกิดกับบุคคลบางบุคคลนั้นก็เพียงเล็กน้อย อาจจะชั่วแวบชั่วครู่และก็เล็กน้อยที่สติเมื่อระลึกแล้วริษยานั้นก็คลายไปหรือว่าหมดไปเพราะสติสามารถที่จะระลึกและก็รู้ว่าสิ่งใดเป็นสภาพธรรมะที่ควรเจริญหรือว่าสิ่งใดเป็นสภาพธรรมะที่ควรละ ถ้ามีมุทิตามีเมตตาย่อมยินดีในสมบัติของบุคคลอื่นเวลาที่บุคคลอื่นได้รับ จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่าพอใจลาภยศสรรเสริญสุขที่น่าพอใจท่านก็ชื่นชมอนุโมทนาได้ แต่ขณะใดที่ไม่อนุโมทนาไม่ชื่นชมไม่ยินดีนั่นเป็นลักษณะของริษยา เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติปัฏฐานจะรู้จักสภาพธรรมะละเอียดยิ่งขึ้น ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่งความปรารถนาหนึ่งความตั้งใจหนึ่งสังขาระหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นผิด ธรรมะทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเลวทราม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดสะเดาก็ดีเมล็ดบวบขมก็ดีเมล็ดน้ำเต้าขมก็ดี บุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้น รดดินรดน้ำที่มันถือเอาทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขมเพื่อเผ็ดร้อนเพื่อไม่น่ายินดี ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชเลวฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่งความปรารถนาหนึ่งความตั้งใจหนึ่งสังขาระหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นผิด ธรรมะทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะทิฏฐิเลวทรามฉันนั้นเหมือนกันแล ใครที่ยังมีอกุศลธรรมเต็มๆเป็นเรื่องของเมล็ดสะเดาหรือว่าเมล็ดบวบขม เป็นความเห็นผิดเป็นอกุศลธรรมที่มีโทษมากทีเดียว และถ้าตราบใดความเห็นถูกยังไม่เกิดขึ้นละความเห็นผิดนั้นแล้วก็ กายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีที่สะสมพอกพูนอยู่เรื่อยๆก็เหมือนกับเป็นเมล็ดสะเดาหรือว่าเมล็ดบวบขมเมล็ดน้ำเต้าขมที่หมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้นรดดินรดน้ำที่มันถือเอาทั้งหมดย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขมเพื่อเผ็ดร้อน เพื่อไม่น่ายินดี ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชเลว ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบ มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นชอบ ธรรมะทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเจริญ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพันอ้อยก็ดี พันข้าวสาลีก็ดี พันผลจันทร์ก็ดี บุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้น รดดิน รดน้ำที่มันถือเอาทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของหวาน น่ายินดี ของชื่นใจ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชพันธุ์ดีฉันใด กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นชอบ ธรรมะทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเจริญ ฉันนั้นเหมือนกันแล ท่านผู้ฟังเป็นเมล็ดสะเดา เมล็ดบวบขม เมล็ดน้ำเต้าขม หรือว่าเป็นพันธุ์อ้อย พันธุ์ข้าวสาลี พันธุ์ผลจันทร์ เป็นเรื่องที่น่าคิดพิจารณาที่จะต้องให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ เพื่อให้พ้นจากความเห็นผิด เพราะว่าความเห็นผิดเนี่ยไม่ยากเลยสำหรับผู้ที่มีอวิชชาและตัณหา ย่อมมีความพอใจยินดีที่จะเห็นผิดไปต่างๆนานา แต่การที่จะให้พ้นจากความเห็นผิดได้นั้นต้องอาศัยโยนิโสมนสิการะ การพิจารณาเหตุผลที่ถูกต้องสมควรจริงๆ จึงจะทำให้ท่านพ้นจากความเห็นผิดได้ ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวเมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความพินาศ มิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความทุกข์แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลคนเดียวคือใคร คือบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นวิปริต เขาทำให้คนเป็นอันมากออกจากสัทธรรมแล้วให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวนี้แลเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความพินาศมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทำไมคนคนเดียวถึงมีโทษมากมายอย่างนี้ได้ล่ะคะ เพราะเหตุว่า ย่อมชักชวนคนอื่นให้เห็นผิดตามไปด้วย เมื่อตนเองมีความเห็นวิปริตคลาดเคลื่อนไปจากสภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็ยังจะชักชวนเผยแพร่ความคิดเห็นนั้นให้คนอื่นมีความคิดเห็นอย่างนั้นได้ด้วย และความเห็นวิปริต ท่านผู้ฟังเคยระลึกถึงบ้างไหมคะว่าความเห็นอย่างใดวิปริต ไปจากสภาพธรรมะตามความเป็นจริงและความเห็นอย่างใดไม่วิปริตจากสภาพธรรมะตามความเป็นจริง โดยเฉพาะในเรื่องของข้อปฏิบัติ การที่จะเจริญมรรคเพื่อที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสองมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนเดียวเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อประโยชน์หิตสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลคนเดียวคือใคร คือบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นไม่วิปริตเขาทำให้คนเป็นอันมากออกจากอสัทธรรมแล้วให้ตั้งอยู่ในสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลายบุคคลคนเดียวนี้แลเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อประโยชน์หิตสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้อความต่อไปข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสามมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมะอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่งซึ่งจะมีโทษมากเหมือนมิจฉาทิฏฐินี้เลยดูกระภิกษุทั้งหลายโทษทั้งหลายมีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนี่ก็เพื่อเรื่องเดียวนะคะคือสัมมาทิฏฐิเห็นชอบตรงลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงไม่วิปริต เป็นสัทธรรมเป็นการเจริญสัทธรรมเป็นการออกจากอสัทธรรม ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นบุคคลอื่นแม้คนเดียวที่ปฏิบัติเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลไม่เป็นความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความพินาศมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนกับโมฆะบุรุษชื่อว่ามัคคลินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุคคลพึงทิ้งลอบไปที่ปากอ่าว เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์เพื่อความเสื่อมความพินาศแก่ปลาเป็นอันมากแม้ฉันใด โมฆะบุรุษชื่อว่ามัคคลิก็ฉันนั้นเหมือนกันแล เป็นดังลอบสำหรับดักมนุษย์ เกิดขึ้นแล้วในโลกเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์เพื่อความเสื่อมเพื่อความพินาศแก่สัตว์เป็นอันมาก มัคคลิคนเดียวหรือเปล่าคะ หรือว่าคนอื่นด้วย ที่สอนผิดปฏิบัติผิด เพราะเหตุว่า บุรุษหรือว่าบุคคลผู้เห็นผิดอย่างมัคคลินั้น เปรียบเหมือนบุคคลที่ทิ้งลอบไปที่ปากอ่าว เพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์เพื่อความเสื่อมความพินาศแก่ปลาเป็นอันมาก ที่จะพลอยเห็นผิดตามไปด้วย ทำไมไม่คิดถึงว่าพระผู้มีพระภาคทำไมไม่หยุดเสียทีพอเสียที ตรัสแต่เรื่องอย่างนี้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังที่จะพิจารณาแล้วพิจารณาอีก เห็นโทษอย่างยิ่งจริงๆของมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดความเห็นวิปริตหรือข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะเหตุว่าบุคคลในครั้งนั้นต่างก็แสดงข้อปฏิบัติที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมแต่ว่าถ้าข้อปฏิบัติใดวิปริตคลาดเคลื่อนไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะฉะนั้นแม้พระผู้มีพระภาคเองก็ไม่ได้ทรงยุติการที่จะชี้โทษของมิจฉาทิฏฐิและการที่จะพรรณนาคุณของสัมมาทิฏฐิไว้เป็นอันมาก ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วหนึ่ง ผู้ที่ถูกชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วหนึ่ง ผู้ที่ถูกชักชวนแล้วปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นหนึ่ง คนทั้งหมดนั้นย่อมประสบกรรมมิใช่บุญเป็นอันมากข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ชั่ว สามบุคคลนะคะ คือหนึ่งผู้ที่ชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่ว สองผู้ที่ถูกชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่ว สามผู้ที่ถูกชักชวนแล้วปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้น เป็นไปได้ไหมคะ ได้ไม่ว่าในสมัยไหนแม้ในสมัยนั้นจนกระทั่งถึงสมัยนี้ ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบหกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่ชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดีหนึ่งผู้ที่ถูกชักชวนเข้าในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดีหนึ่ง ผู้ที่ถูกชักชวนแล้วปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นหนึ่ง คนทั้งหมดนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมากข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ดีแล้ว ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ทายกพึงรู้จักประมาณในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วปฏิคาหกไม่จำต้องรู้จักประมาณข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ชั่ว ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดูกระภิกษุทั้งหลายปฏิคาหกพึงรู้จักประมาณในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดี ทายกไม่จำต้องรู้จักประมาณข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ดีแล้ว ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้ที่ปรารภความเพียรในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่วย่อมอยู่เป็นทุกข์ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ชั่ว เพียรคิดว่าเป็นธรรมะแต่ว่าอยู่เป็นทุกข์ เพราะเหตุว่าข้อปฏิบัติผิด ท่านที่ไปทำวิปัสสนาแล้วก็ปวดหัวเหลือเกิน ไม่สบายเลยเจ็บตรงนั้นตรงนี้มีไหมคะ ถ้ามีข้อปฏิบัตินั้นถูกหรือผิด เวลาที่ท่านไม่ทำวิปัสสนาทำไมไม่เป็นแต่เวลาทำทีไรปวดหัวทุกที นั่นไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐาน เพราะเหตุว่าการเจริญสติปัฏฐานสภาพธรรมะที่เป็นกุศลมีแต่คุณไม่มีโทษเลย ขณะที่เป็นอกุศลเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะปรารถนาบ้างเพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจบ้างแต่พอสติระลึกรู้ว่าลักษณะนั้นเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเช่นนั้นเกิดปรากฏแล้วหมดไป แล้วก็มีลักษณะของธรรมะอื่นปรากฏให้รู้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นลักษณะของธรรมะแต่ละชนิดตามปกติตามธรรมดาจะปวดศีรษะไหมคะ ไม่เลย เป็นปกติเป็นเรื่องเบาค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เกิดปัญญารู้สภาพธรรมะที่จะทำให้ละคลายความทุกข์ละคลายการยึดถือสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดคิดว่าท่านทำวิปัสสนาแต่ว่าไม่สบาย ปวดศีรษะหรือว่าเป็นทุกข์ใดๆเกิดขึ้นเพราะการทำเช่นนั้นให้ทราบว่าข้อปฏิบัติของท่านไม่ถูก ไม่ใช่เป็นการเจริญกุศล ข้อสองร้อยพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้เกียจคร้านในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ดีแล้ว ที่ว่าผู้เกียจคร้านในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ดีย่อมอยู่เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะโลภะ ทุกข์เพราะโทสะ ทุกข์เพราะโมหะทุกข์เพราะริษยาทุกข์เพราะอกุศลธรรมนานาประการทีเดียว เพราะ ไม่เพียรที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆ ที่จะทำให้เบาและก็คลายจากความทุกข์ได้ ไม่ว่าท่านผู้ใดกำลังประสบความทุกข์มากน้อยสักเท่าไหร่ ถ้าสติจะระลึกรู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ชั่วขณะที่ระลึก เบาคลายจากการหนักด้วยอกุศลธรรม และแต่ว่าท่านจะระลึกได้มากน้อยเท่าไหร่ มีความชินกับลักษณะของสภาพธรรมะมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญญาที่จะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงมากน้อยเท่าไหร่ แต่ให้ทราบว่าหนทางเดียวจริงๆที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะปัญญาที่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้น ข้อสองร้อยเอ็ดมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่เกียจคร้านในธรรมวินัยที่กล่าวไว้ชั่ว ย่อมอยู่เป็นสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะธรรมะท่านกล่าวไว้ชั่ว ถ้าเป็นข้อปฏิบัติที่ผิดและใครเกียจคร้านไม่ทำตาม ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องคิดว่าท่านกำลังขี้เกียจ ท่านกำลังหมดความเพียร ท่านไม่ไปขมักเขม้นทำข้อปฏิบัติที่ผิด เพราะเหตุว่ายิ่งประพฤติปฏิบัติข้อปฏิบัติที่ผิดก็ย่อมมีแต่โทษ ไม่ได้ทำให้ปัญญารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้